สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับที่ ยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคมแล้วนะครับวันนี้เรื่องของฤกษ์งามยามดีนะครับวันนี้ไม่มีนะครับเรื่องฤกษ์เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้วันอื่นนะใครที่จำเป็นต้องใช้อะไรเนาะแล้วก็เรื่องของเลขมงคลนะครับอันนี้มีครับมีดังนี้นะฮะมีเลขห้านะครับเลขหนึ่งนะฮะเลขสองแล้วก็เลขสามนะครับเลขที่ไม่ใช้คือเลขเจ็ดนะครับ ส่วนสีนะครับที่ถูกโฉลกในวันนี้นะครับมีสีส้ม ที่ใช้ได้แล้วก็เด่นเลยนะแล้วก็ต่อมานะครับเอาจริงๆคือเรียงอันดับเลยนะสีส้มนะฮะสีแดงนะครับแล้วก็สีเหลืองนะครับแล้วอีกสีหนึ่งคือสีเทานะฮะส่วนสีที่เลี่ยงๆนะครับคือสีม่วงนะครับเราไม่ค่อยใช้สีม่วงกันนะครับในวันนี้ถ้าไม่ใช่ยูนิฟอร์มหรือว่าเสื้อทำงานของเรานะครับ ทีนี้ฮะวันนี้นะครับเรื่องของ โควิดนะครับจริงๆแล้วหลายคนก็กลัวแล้วก็ยังกังวลในตัวเลขอยู่นะครับเพราะมันสูงปี๊ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเอาจริงๆเลยนะครับประมาณว่า เราจะถอดหน้ากากอะไรประมาณนี้นะ กันได้แบบ โล่งใจนะครับเราเห็นต่างประเทศเขาเริ่มถอดหน้ากากกันนะครับ แต่ว่าบางประเทศถอดแล้วก็ตอนนี้กลับมาใส่อีกแล้วนะฮะเพราะว่าสายพันธุ์ใหม่เขาเล่นงานนะครับต่อเพราะฉะนั้นเอาแบบง่ายๆคืออาจจะเป็นระลอกแรกหรือว่าระลอกที่สองที่หนึ่งอะไรก็ได้ครับของเรานะฮะแต่จริงๆเลยก็คือประมาณสักกลางปีหน้านะฮะเป็นต้นไปนะครับถ้าจะแบบโล่งๆโปร่งๆได้บ้างแต่ว่าไม่ใช่หายนะครับบอกแล้วครับว่าไอ้ตัวไวรัสเนี่ยมันอยู่กับเราอีกยาวนะฮะประเทศหรือว่าโลกเราเนี่ยจะ มีผลอิทธิพลเรื่องไวรัสมากกว่าพวกแบคทีเรียพวกอะไรเนาะไวรัสไข้หวัดซาไข้หวัดนกไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัด โควิดเนี่ยก็คือเป็นเป็นพวกไวรัสนะครับเป็นหลักๆคือไวรัสนะครับเล่นงานเราเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับมันก็จะมีเว็บอยู่เว็บไซต์หนึ่งนะครับชื่อว่าเว็บจิตอาสาใครที่อาจจะเคยเปิดดูหรือว่าดูประจำนะครับก็ใช้ประโยชน์ได้ดีนะแต่ว่าถ้าใครแบบไม่เคยเปิดนะครับไม่รู้คืออะไรนะฮะจริงๆคำว่าจิตอาสามันก็ ใครที่อาจจะเคยรู้เคยเห็นบ้างนะฮะปุ๊บเนี่ยครับอืม นะฮะ เจ ไอ ที แล้วก็นะฮะ เจ ไอ ที เอ เอส เอ นะครับจิต เอ ไอ ที จิตแล้วก็ เอ เอส เอ นะครับหรือไม่ก็ง่ายๆคือคุณพิมพ์ Google ก็ได้นะพิมพ์ภาษาไทยนะฮะจิตอาสานะครับมันก็จะมีเป็นเนี่ยนะครับแต่ละตำแหน่งนะครับว่าในจังหวัดของเรานะครับในเขตของเราเนี่ยอยู่ตำแหน่งใดกันบ้างนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้น ตุ่มแดงๆเนี่ยนะครับคือตำแหน่งของผู้ป่วยนะครับ ให้ดูอันนี้นี้คือไม่ได้ให้ไปกลัวว่าอยู่ตรงจุดใดเราจะไม่ไปจุดนั้นไม่ใช่นะฮะมันเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเรา กดไปที่จุดสีแดงๆตำแหน่งของผู้ป่วยเนี่ยเราจะเห็นเขาจะขึ้นมาว่าต้องการอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนเขาก็จะเขียนว่า อพอกดจึ้งปุ๊บบางคนบอกป่วยมาหนึ่งวันแล้วนะครับบางคนก็ป่วยมาห้าชั่วโมงแล้วนะฮะบางคนเมื่อสักครู่ผมกดนะฮะป่วยมาสิบห้านาทีแล้วคือ เรียกรอรถหรือว่ารอการช่วยเหลือนะครับแล้วเขาจะเขียนพอกดที่ปุ่มสีแดงก็จะเขียนว่าต้องการอะไรบ้างบางคนเขียนต้องการอาหารต้องการน้ำต้องการเครื่องป้องกันอะไรแบบนี้นะฮะเลยบอกว่าเอาไว้ใช้เผื่อใครเผื่อเสมือนว่าถ้าสมมติว่ามันอยู่ใกล้บ้านเรานะครับแล้วเขาเขียนว่าต้องการอาหารหรือน้ำหรือว่าเครื่องป้องกันเนี่ย แล้วเรามี สิ่งต่างๆเหล่านี้พอดีหรือว่าพอที่จะหาได้นะฮะเราก็จะได้ไปแขวนหน้าบ้านเขาก็ได้นะครับบางทีอาจจะไม่ต้องแบบกดกิ่งเรียกแล้วก็ยื่นมือบางทีอาจก็กังวลในส่วนของเราก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเป็นการช่วยเหลือคนในละแวกบ้านของเรานะฮะมันเป็นสิ่งที่ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ที่งดงามนะบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าบ้านไหนบ้างหรือว่าเราอาจจะไม่เคยคุยกันหรือว่าเราอาจจะเคยคุยกันอะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น พอกดไปปุ๊บมันจะขึ้นมาว่าเขาต้องการอะไรบ้างนะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็เพิ่งกดไปต้องการอาหารต้องการน้ำต้องการหน้ากากหรือเครื่องป้องกันนะครับต้องการเครื่องช่วยหายใจต้องการคือแล้วแต่ว่าหรือว่าต้องการแอลกอฮอล์ก็มีนะเพราะฉะนั้นลองกดดูฮะบางทีเราจะเจอหรือเราได้ช่วยชีวิตนะครับบางครั้งเราอาจจะไม่รู้จะช่วยอย่างไรเราจะไปสร้างทีมอะไรยังไงหรือจะต้องไปสมัครนะครับเป็นจิตอาสาของแต่ละหน่วยงานหนึ่งสามสามศูนย์หรือว่าหนึ่งหนึ่งหกแปด หนึ่งหกเก้าอะไรก็ตามอย่างไรนะครับก็เอาสะดวกก่อนเนี่ยเบื้องต้นนะฮะก็ลองดูเนาะก็แนะนำนะครับลองไปบางทีเขามีอาหารมีน้ำเราพอที่จะช่วยเหลือได้แล้วก็ไปแขวนนะครับก็ได้ที่หน้าบ้านแล้วก็อาจจะกดกิ่งหรือก็โทรบอกก็ได้ว่ามีน้ำมีอาหารมาแขวนไว้นะอะไรเงี้ยนะครับนี่เป็นสิ่งที่เราพอที่จะช่วยเหลือกันได้นะครับในภาวะวิกฤตเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะอยากทำอะไรเพื่อใครหรือเพื่อสังคมบ้างนะครับก็แนะนำอีกหนึ่งอย่างนะฮะ โอเคนะฮะวันนี้เอาจริงๆวันก่อน คุยเรื่องเมื่อวานนี้คุยเรื่องของโอลิมปิกนะครับเรื่องของจักรยานไปหลายคนก็ยังงงงงงไหมฮะว่าทำไมปีนี้ยกน้ำหนักของเราไม่ได้ส่งนะหรือว่าทำไมไม่มีชื่อยกน้ำหนักเลยปกตินี่ยกน้ำหนักแต่ก่อนเนี้ยอันดับต้นๆความหวังโอลิมปิกเราคือมวยถูกไหมฮะแต่ยุคหลังๆก็กลายเป็นแบบยกน้ำหนักนะครับปวีณาทองสุขแล้วก็แต่ละท่านเป็นเรียกว่าสร้างชื่อเสียงของชาตินะครับแต่ปีนี้เงียบกริบเลยเอาจริงๆคืออะไรไหมฮะ เราถูกถูกแบนสามปีนะครับถูกแบนด้วยเรื่องอะไรรู้ไหมฮะเป็นเรื่องของเขาบอกตรวจโดบเจอฟังเขาว่าตรวจโดบเจอเอ๊ะอย่างไรแปลกไหมเพราะว่า ถูกตรวจเจอประมาณ เก้าถึงสิบ คนประมาณนี้นะครับเยอะเลยนะไม่ใช่แค่คนเดียวนะฮะก็คือเหมือนกับทั้งทีมเลยนะฮะมันเป็นแบบนี้ครับเอาสั้นๆเนาะคือ เรารู้ว่าตัวยาใดนะครับเป็นสเตียรอยด์ตัวยาใดที่ห้ามใช้อะไรพวกนี้นะครับ ทางสมาคมเขาก็ไม่ได้ใช้หรอกนะฮะก็เข้มงวดเต็มที่เหมือนเดิมนะครับไม่มีใครลักไก่หรือว่าแอบทำหรอกเพราะมีเป็นสิบคนนะฮะปรากฏว่าจริงๆคือเราก็มีโค้ชนะครับโค้ช เรามีโค้ชแล้วก็โค้ชก็พอดีนะครับก็ไปนำ เจลหรือครีมนะครับมาไว้ใช้ทานะครับ ร่างกายนะครับของนักกีฬานะแล้วมันก็เป็นเจลหรือครีมนะครับเฉพาะถิ่นนะครับฉะนั้นมันก็ไม่ได้อยู่ในยี่ห้อจะเป็นพาราเป็นอะไรเงี้ยมันเป็นเบสิกคือว่ามันเป็นชื่อยาสากลนะครับแต่เผอิญอันนี้มันเป็นเฉพาะถิ่นนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยนำมาใช้แล้วปรากฏว่าถ้าตรวจทั่วไปมันก็ไม่ได้เจออะไรนะครับแต่ว่าโอลิมปิกเขาจะตรวจแบบละเอียดยิบเลยแล้วก็มาตรการการตรวจมันเข้มข้นขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยตรวจนะครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า ได้นะฮะก็ไปเจอนะครับไปเจอเพราะว่าเราดูแล้วเครื่องดื่มก็ไม่มีนะฮะอาหารอะไรก็ไม่มีไม่มีใครใช้ยาหรือจะฉีดอะไรไม่มีเลยฮะคือเราปฏิบัติตามกฎเป๊ะเลยแต่มันเหมือนกับว่า เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเนาะบางทีมันก็เล็ดลอดอะไรบางอย่างมันนอกจากเจลนะครับในการใช้ทาตัวนะครับมันก็เลยเขาก็มาตรวจเจอนะครับก็เลยแบนไปสามปีนะครับ ครั้งนี้แล้วก็เดี๋ยวเอเชียนเกมอีกครั้งหนึ่งนะฮะน่าจะปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสาม หรืออะไรสักต่างสักอย่างนะไม่แน่ใจประมาณนั้นนะครับคือเขาก็เราก็จะไม่ได้ส่งอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะได้รู้ไว้ว่าอ๋อทำไมยกน้ำหนักเรานะครับแล้วก็ไม่ได้แบบต้องเป็นความผิดพลาดหรือไม่ได้จงใจหรืออะไรก็ตามบางทีมันเป็นสิ่งที่นอกเหนือความคาดหมายนะครับก็จะได้รู้ว่าอ๋อทำไมปีนี้ไม่มียกน้ำหนักของเราเนาะก็โอเคฮะมาเดี๋ยวเราไปดูดวงสิบสองราศีกันดีกว่านะครับซึ่งเอาเดี๋ยวก่อน ผมอัดดวงสิบสองราศีเมื่อตอนเช้ามืดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ฟังเสียงแล้วมันอู้อี้หรือว่าเสียงเหมือนเอ่อคนเพิ่งตื่นนะนะแต่ว่าสติสตางค์ทุกอย่างครบถ้วนนะฮะมนุษย์เราบางทีตื่นมาเป็นชั่วโมงแล้วเสียงมันยังไม่เปลี่ยนอะไรประมาณนี้นั้นก็อาจจะได้ยินเสียงหรือฟังก็พยายามฟังกันหน่อยแล้วกันเนาะแต่ตอนนี้คลิปนี้นะฮะผมอัดที่หลังนะครับเสียงกลับมาแล้วโอเคครับวันนี้ดูดวงสิบสองราศีดีกว่าครับชาวกรกฎสิงห์กันนะฮะในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเริ่มที่คนกรกฎนะครับในวันนี้เรียกว่าเป็นวันที่ทำอะไรรีบทำสักนิดนึงเนื่องจากว่าไม่ใช่ไม่สำเร็จนะครับวันนี้วันถือว่าวันดีของเรานะครับวันดีไม่ใช่ว่าไม่เจออะไรด้วยนะฮะไม่ใช่ไม่เจออุปสรรคคือเจอตามปกติครับเพียงแต่ว่ามันมีระยะทางที่ เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นนะครับโอกาสที่จะทำแล้วสำเร็จมันมีแล้วก็คุยเรื่องผลประโยชน์หรือคุยเรื่องงานหรือว่าติดต่อเรื่องงานหรือเจรจาทำสิ่งใดเกี่ยวกับงานนะครับพุ่งเข้าชนในปัญหาต่างๆเนี่ยจะสำเร็จนะครับหรือว่าอย่างน้อยก็ใกล้เคียงความสำเร็จนะครับมันมีคนช่วยเหลือนะครับข้อแรกข้อที่สองคือกำลังกายกำลังใจยังพอที่จะมีข้อสามคือมันมีดวงเกี่ยวกับเอ่อเรียกว่าไอเดียนะครับในการแก้ปัญหาต่างๆยังสามารถใช้ได้มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เข้ามาจะเรียกว่าสนับสนุนนะครับในเรื่องต่างๆอาจจะเป็นการคุยติดต่อเจรจาแล้วราบรื่นอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับหรือว่าคุยเจรจาติดต่อสิ่งใดกับใครแล้ววันนี้เขาโอเคกับเราประมาณนี้นะ แล้วก็ประการหนึ่งนะครับ วันนี้วันขี้น้อยใจนะครับฉะนั้นใครอยู่ราศีกรกฎ พยายามปั๊มกำลังใจให้ตัวเองดีๆนะครับมีอะไรที่มันทำให้เราน้อยใจก็ได้บางทีอยู่ดีเราคงไม่น้อยใจเองเนาะ อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งนะฮะ <coughs> ที่ทำให้เราน้อยใจนะครับบางทีจะเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนที่เราใกล้ชิดสนิทก็ได้เนาะเพราะว่าถ้าไม่ใช่สนิทเราคงไม่น้อยใจใส่นะครับฉะนั้นช่วงนี้วันนี้เนาะเวลาอยู่ใกล้คนที่เราค่อนข้างสนิทเราอย่าถือสาหาความในคำพูดหรือว่าการกระทำอะไรเขาบ้างนักนะฮะเพราะว่าวันนี้มันจะได้ไม่เสียเวลาน้อยใจนะครับเอาเวลาไปหาเงินดีกว่าเอาเวลาไปทำงานให้มันสำเร็จดีกว่านะครับฉะนั้นวันนี้วันที่เคลียร์อะไรหลายๆอย่างก็ค่อนข้างเป็นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็เรื่องของความรักคนโสด ในวันนี้คนโสด พยายามนะฮะวันนี้พูดอะไรให้แบบรวบรัดนะครับถือถ้าคุยอย่าคุยยาวอย่าคุยนานบางทีคุณคุยยาวคุยนานมันว่นเวอร์นะฮะหรือว่ามันอาจจะคุยแล้วจากมีความสุข happy ดีๆแล้วก็มันก็ไปจืดจางอะไรไปก็ได้ฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณโสดแล้วคุณคุยกับใครอยู่ก็ไม่ต้องไม่ต้องยาวนะครับลองดูนะแล้วก็คนที่ มีคู่นะครับมีแฟนวันนี้นะครับแฟนวันนี้เขาอาจจะเหนื่อยๆล้าๆนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับ สุขภาพร่างกายเกี่ยวกับการเงินอะไรเขาได้นะคือมันมีปัญหาอะไรก็จุกจิกนะครับฉะนั้นตัวเราเองก็พยายามช่วยเหลือเขาได้ก็ช่วยเหลือนิดนึงแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับระวังเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านใครที่แบบอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวนะฮะระวังค่าใช้จ่ายในบ้านหรือหมุนเงินอาจจะติดติดขัดขัดกระจุกกระจิกอยู่ได้บ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรที่มันแก้ไม่ได้นะครับคนราศีกรกฎในช่วงนี้สุขภาพร่างกายที่ต้องระมัดระวังนะคือเรื่องของไอจามนะครับอ้วนเนี่ยอันตรายเลยเพราะว่ายุคปัจจุบันคนกลัวนะจามตอนนี้นะครับแล้วก็อย่างคือภูมิแพ้นะฮะ แล้วก็มีเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวด้วยนะครับดูแลร่างกายนิดหนึ่งครับต่อมาชาวราศีสิงห์นะฮะปรับเข้าให้ราศีสิงห์ ในช่วงวันนี้พื้นดวงมีดวงเกี่ยวกับการเดินทางระยะสั้นๆไม่รู้คุณจะไปไหนนะแต่ก็ให้ save ร่างกายดีๆวันนี้มีดวงป่วยไข้ไม่สบายวันนี้มีดวง นอกจากป่วยแล้วคือมันขลุกขลักเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้มันดูเหนื่อยๆนะครับคนราศีสิงห์ทำกิจกรรมสิ่งใดวันนี้ ดูร่างกายดูกิจกรรมนะครับเป็นหลักอย่าให้เหนื่อยเลยอย่าให้แบบเพลียเกินนะครับวันนี้มันมีดวงถ้าใครที่ป่วยไข้ไม่สบายหรือร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์มันจะป่วยเยอะขึ้นนั่นเองนะฉะนั้นวันนี้ก็ต้อง save แรงตัวเองไว้ด้วย ทำเรื่องง่ายๆไปก่อนนะฮะตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่ทำงานนะครับพยายามทำอะไรที่ง่ายๆจากการเคลียร์ง่ายๆก่อนนะแล้วก็ง่ายไปยากคุณจะมีกำลังใจในการทำงานเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ในช่วงนี้มันเป็นดวงเรียกว่าคนผิดคำพูดกับเรานะครับฉะนั้นมีการนัดหมายสิ่งใดหรือว่าใครรับปากเราไว้เราอย่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินเนาะเดี๋ยวเขาจะผิดคำพูดแล้วเราจะเสียความรู้สึกนะครับแล้วก็เตรียมแผนสำรองด้วยว่าถ้าสมมติว่าวันนี้มันมีกิจกรรมใดเกี่ยวกับงานแล้วมันขลุกขลักมันไม่มันสะดุดนะครับคุณจะได้เตรียมความพร้อมมาไว้นะครับแล้วก็เรื่องความรักในระยะนี้คนโสดนี่เป็นช่วงที่ แหม่ต้องระวังอย่างนะช่วงนี้คุณยังมีก็เรียกมีเสน่ห์ยังอยู่เต็มเปี่ยมในร่างกายอยู่นะบางทีอารมณ์เขาเรียกฮอร์โมนมันขึ้นนะฮะฉะนั้นช่วงนี้คนโสดก็ ต้องระวังกายระวังใจเป็นพิเศษด้วยนะครับเพราะว่าฮอร์โมนขึ้นมันแปลว่า มีอารมณ์นะฮะมีอารมณ์ทางเพศขึ้นได้อ่าประมาณนี้นะแต่ไม่ใช่ต้องวันนี้วันเดียวนะบางทีมันอาจจะวันก่อนหรือว่าสลับสลับนะครับบางคนก็เรียกว่าอิทธิพลของดาวมันยังส่องแสงอยู่ในช่วงช่วง สองสาม วันนี้นะก็ save ดีๆนะครับจริงๆคนอ้าวเดี๋ยววันหลังดีกว่าค่อยพูดเรื่องดาวเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ทางเพศ แล้วก็มันยาวแล้วก็ เรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนนะครับในช่วงนี้มีดวงไปไหนมาไหนร่วมกันดีนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับมีค่าใช้จ่ายที่เริ่มสูงขึ้นในการกินอยู่หรือเที่ยวหรือว่า ยุคนี้อาจจะไม่รู้จึงเที่ยวอยู่เปล่าเนาะแต่ก็เราระวังเรื่องการใช้จ่ายนะครับเงินหมุนมันค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษคือหมุนออกนะฮะแล้วก็ช่วงนี้แฟนนะครับงอนอ่าเอองอนงอนอะไรสักอย่างนะฉะนั้นหรือว่าอยู่ดีก็ไม่พูดหรืออยู่ดีอาการแปลกๆนะฮะฉะนั้นเขาอาจจะมีปัญหาอะไรคาใจหรือว่า แบกอะไรบางอย่างมานานแล้วคุณก็ไปช่วยเหลือเขานิดนึงเนาะบางที มันระบายที่ใครไม่ได้ก็ต้องระบายที่คน ที่รักของเขานะครับบางทีมันก็อาจจะ ทำให้เขาเครียดกังวลนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้อะไรก็ตามที่ทำให้เขาเครียดกังวลคุณช่วยเหลือได้ช่วยเหลือกันนะแล้วก็ช่วงนี้ระวังเขาป่วยด้วยนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้คนราศีสิงห์ต้องระวังเจ็บเนื้อเจ็บตัวข้อแรกข้อที่สองคือกรดไหลย้อน แสบท้อง <coughs> แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการขับถ่ายนะครับท้องผูกท้องเสียด้วยครับโอเคต่อมาชาวราศีกันย์นะครับราศีกันย์ให้ราศีกันย์เอา มานี่อ่ะโอเค คนราศีกันนะฮะในช่วงวันนี้พื้นดวงเป็นช่วงของดวงกำลังเริ่มฟื้นหัวช่วงนี้ผมว่าเหนื่อยๆนิดนึงนะมันมีกิจกรรมอะไรที่ทำให้เหนื่อยถ้าคุณทำงานก็จะเหนื่อยกับงานถ้าคุณอยู่บ้านหรือทำงานที่บ้านมันก็จะมีกิจกรรมอะไรที่ทำที่บ้านแล้วมาดูยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับระวังการปะทะคารมกับคนในบ้านนิดนึงเนาะ ก็เป็นใครก็ได้นะคนในบ้านบางทีบ้านใหญ่แล้วก็ไม่รู้ใครบ้างแหละแต่ว่ามันก็มีสมาชิกคนเดิมๆแหละนะครับที่ระวังการปะทะคารมกันบ้างแล้วก็ในช่วงนี้พื้นดวงคนราศีกันมีเสน่ห์นะครับระยะนี้เขามีเสน่ห์เพราะความรักใครที่โสดอยู่คุณคุยกับใครเขาจะชอบเรานะครับพอชอบแล้วเขาก็พยายามรุกนะฮะแต่ช่วงนี้รุกอย่ารุกอะไรมากอันตรายเหลือเกินสุขภาพร่างกายเมื่อสัมผัสกันฉะนั้นช่วงนี้นะครับก็ save ร่างกายเราไว้นิดนึงแล้วก็พยายามถ้าจะต้องคุยอะไรกับใครก็มีระยะห่างนิดนึงครับเพราะว่ามันไม่ใช่แล้วครับมันมีดวงเราป่วยไข้ไม่สบายเพราะฉะนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่า เขาว่าป่วยไข้ไม่สบายเนี่ย มันสามารถ <coughs> ติดจากหรือติดเชื้อจากใครรอบข้างมันก็มีโอกาสได้เช่นเดียวกันนะผมก็เลยให้เรา save ร่างกายไว้นิดนึงในการที่จะพบเจอหรือนัดหมายนะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ เราอาจจะรู้สึกได้ว่าแฟนเรานะครับดูก็เรียกตึงๆนะสมองตึงๆหรือเครียดๆกังวลอะไรบางอย่างฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุณจะช่วยเหลืออะไรเขาได้ก็ช่วยไปนะครับมันมีดวงที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วช่วยกันดีมากๆด้วยไม่เขาช่วยเราเราก็ช่วยเขาประมาณนี้นะครับแล้วก็ คนราศีกันระยะนี้เป็นระยะที่มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับถ้าคุณคิดอยากจะทำอะไรหรือว่าอยากจะขยับขยายอะไรก็ตามนะครับลองขยับขยายได้นะแต่อย่าเสี่ยงอะไรมากเกินนะครับบางคนอยากขยับขยายเรื่องเงินทองเอาเงินไปลงทุนทำอะไรช่วงนี้ดูเอาไว้ก่อนยังไม่เหมาะนะครับไม่ใช่ว่าสถานการณ์แบบนี้มันยังไม่เหมาะ เพราะบางราศีเขาก็ลุยได้แต่ราศีกันเอาไว้ก่อนนะครับผมว่ามันยังไม่เหมาะในการใช้เงินในการลงทุนเป็นก้อนๆใหญ่ๆอะไรพวกนี้นะแต่ถ้าใครจะลงลงทุนบางส่วนแล้วก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ พื้นดวงสุขภาพร่างกายนะครับที่ต้องระมัดระวังคือมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวจากแมลงสัตว์กัดต่อย ขบเคียนงัดนะฮะอืมขบเคียนเคียนข่วนเออประมาณนี้เนาะโอเคนะฮะต่อแล้วก็ต่อมาเรื่องของ ญาติพี่น้องนะครับช่วงนี้เราอาจจะหงุดหงิดเรื่องญาติพี่น้องบางคนนะครับเขาอาจจะมายุ่งยากกับเราหรือว่ายุ่งยากกับบ้านเราเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆแล้วกันนะครับในช่วงวันนี้แล้วก็ช่วงนี้เรื่องของการเงินนะครับมีดวงใช้เงินกระจุกกระจิกนะครับคุณอาจจะซื้อของออนไลน์คุณอาจจะซื้อของอะไรที่ พอไปตลาดแล้วโอ้โหรู้สึกมือแบบแหมมันเหลือเกินอะไรประมาณนี้หรือว่าไปเจอของที่มันจำเป็นนะฮะหรือคุณคิดจะตุนอะไรก็ไม่รู้นะแล้วแต่แต่ว่ามันมีดวงใช้เงินกระจุกกระจิกพอสมควรเพราะฉะนั้น save save เรื่องของเงินทองด้วยนะครับขอขออีกอย่างหนึ่งเรื่องสุขภาพร่างกายระวังภูมิแพ้ด้วยครับต่อมาดูบทสรุปนะฮะคนราศีกรกฎวันนี้พื้นดวงการทำงานการติดต่ออะไรก็ตามนะครับกรกฎเนี่ย ทำแล้วสำเร็จนะผมว่ารีบพูดรีบคุยรีบทำโดยเฉพาะเรื่องของเงินทองหรือผลประโยชน์ใดๆก็ตามหรือเป้าหมายคุณทำอะไรในวันนี้คุณรีบทำแต่ชั่วโมงแรกๆเลยครับโอกาสที่จะทำสำเร็จได้ไวมีครับแต่ช่วงเย็นๆหัวค่ำก็ต้องระมัดระวังอาจจะ หงุดหงิดอารมณ์กับใครบางคนด้วยเนาะแล้วก็เสน่ห์คนราศีกรกฎในช่วงวันนี้อยู่ที่เสื้อผ้าลายเรียบๆไว้นะครับขอเรียบๆไว้เนาะแล้วก็ต่อมาครับคนราศีสิงห์นะครับเสน่ห์คนราศีสิงห์ในช่วงวันนี้อยู่ที่เขาเรียกว่าร่างกายให้หอมนะครับร่างกายอาบน้ำให้หอมชำระล้างร่างกายต่างๆให้มีกลิ่นหอมก็เรียกกายทิพย์เนาะฉะนั้นกายทิพย์หรือเนื้อทิพย์นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้มันหอมแล้วกันนะทางใดทางหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของบทสรุปของวันนี้นะครับมันเป็นวันที่ยุ่งยุ่งวุ่นวายพอสมควรเพราะฉะนั้นวันนี้คิดอ่านทำอะไรพยายาม save ร่างกาย save แรงตัวเองด้วยแล้วก็ save อารมณ์ตัวเองด้วยเพราะว่าวันนี้อาจจะมีกิจกรรมอะไรที่ทำกระจุกกระจิกหรือ มีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ประหลาดใจหรือว่ามันไม่เป็นไปตามที่ เราวางโปรแกรมบางอย่างวันนี้ไว้นะครับมีอะไรแทรกด่วนเข้ามานะฮะแล้วก็ต่อมาคนราศีกันย์เสน่ห์คนราศีกันย์ในวันนี้นะครับอยู่คล้ายๆคนราศีสิงห์เลยครับคือกายทิพย์เช่นเดียวกันหรือว่าเนื้อทิพย์ฉะนั้นวันนี้อาบน้ำให้หอมนะครับชำระร่างกายแล้วก็ถ้าเลือกเสื้อผ้าได้ก็เลือกเสื้อผ้า แขนสั้นแขนยาวแขนสั้นนะครับก็เรียกว่าโชว์กายทิพย์แน่ออร่าทิพย์เรียกออกมานะ คือมันมีอะไรสักอย่างที่มันดึงดูดคนได้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต่อมาเรื่องของงานนะครับในวันนี้ทำสิ่งใดวันนี้ก็ให้รีบทำแต่ว่ามันมีอะไรที่มันเหนื่อยยุ่งยุ่งวุ่นวายเนาะพอสมควรนะครับแต่ว่าการเจรจาติดต่อต่อรองวันนี้สำเร็จข้อดีอีกอย่างคือมันมีโชคฟลุกนะครับบางทีโชคจากการทำงานโชคจากการเจรจาอะไรก็ตามมันจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่วันนี้ระวังเรื่องของของพังของหายหรือว่าของบางอย่าง แตกหักแล้วช็อตเพราะฉะนั้นวันนี้ save save นะครับเข้าของเครื่องใช้เราด้วยนะโอเคนะฮะผมลงดวงชะตาครึ่งเดือนแรก ครึ่งเดือนแรกนะฮะของสิงหานะฮะ อีกสี่ราศีนะครับเมื่อวานลงราศีสิงห์กันตุลแล้วก็พิจิกไปแล้ววันนี้ลง ราศี ธนูมังกรกุมมีนสี่ราศีนะครับเราจะดูว่าดวงครึ่งเดือนแรกเป็นอย่างไรเพราะว่าผมว่าดวงเมืองเอาเรื่องเหมือนกันนะสิงหานะครับแต่เอาเรื่องในมุม เขาเรียกว่าเป็นทางแยกนะครับคือเดินดีนี่ดีเลยนะคือรุ่งเลยนะถ้าเดินไม่ดีนี่ดิ่งเลยนะเพราะฉะนั้นมันอยู่ในช่วงทางเลือกเพราะฉะนั้นดูว่าดวงเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าดวงเมืองก็เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะก็เดี๋ยววันหลังมาคุยกันดีกว่าโอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะแล้วก็ขอให้วันนี้นอนหลับฝันดีครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าตื่นมาสดชื่นแจ่มใสนะครับทำสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ